สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้อมซ่าสิพามาพี่น้องมาเบิ่งอ่าสวนอ่าก่อนฤดูใบไม้ผลิจ้ะพี่น้องพาชมสวนก่อนฤดูใบไม้ผลิว่าบรรยากาศของเอ่อสวนฤดูใบไม้เอ่อก่อนฤดูใบไม้ผลิเป็นแบบใดอ่ามีต้นไม้อิหยังที่หลงเหลือแหน่แล้วก็ต้นหญ้าต้นไม้อิหยังที่ตายไปแหน่สังเกตเบิ่งอ่า ต้นไม้บางอย่างก็ห่างหายไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ป้อมซ่าก็สิ พาพี่น้องมารับชมแดดจ้าแดดส่องเดี๋ยว นี่ป้อมซ่าก็สิ พามาย่างเบิ่งจ้าพี่น้อง ว่าสวนของป้อมซ่าแบบใดอันนี้เป็นสวนอ่าโซนอ่า ถ้าพูดถึงหม้องห้องห้องนั่งเล่นจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีสวนหลังบ้านแล้วก็เอ่อสวนหน้าบ้านที่ย่างเข้ามาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวป้อมซ่าสิพามาย่างเบิ่งสวนเอ่อตรงห้องนั่งเล่นว่าสวนหลังบ้านหรือข้างบ้านก็ว่าได้จ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ต้นไม้บางอย่างก็ ดอกเริ่มเอ่อร่วงโรยไปแล้วจ้ะพี่น้องถ้าสังเกตเบิ่งเนาะนี่ดอกกุหลาบ ที่ป้อมซ่าตัดแต่งกิ่งไป เฮ็ดวิธีตัดแต่งกิ่งให้พี่น้องได้เห็นกันตอนนั้นออกดอกค่อนข้างหลาย ดอกก็บ่ได้หายไปไสดอกจ้าบางครั้งก็ ลมพัดแหน่ อ่า อากาศแหน่ดอกก็ร่วงโรยถ้าเกิดว่าแดดแดดมาแล้วก็โดนฝนตกใส่จั่งซี้ดอกเขาก็นี่แล้วก็ป้อมซ่าก็เก็บไปเฮ็ดชาเป็นบางส่วนมันก็เลยแบบว่าดูบ่ค่อยหลายอันนี้ก็สังเกตเบิ่งนี่ ดอกเขาเริ่มเหี่ยวแล้ว ช่วงนี้เดือนกันยาเนาะจ้ะพี่น้องอยู่นี่ก็ เริ่ม ดอกไม้บางอย่างเริ่มร่วงโรยโรยราไป มื้อนี้แดดดีดีโทษจ้ะ มื้อนี้แดดดีแรงหลาย ป้อมซ่าก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเดือนกันยาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็เดือนตุลานี่เอ่อก็สิบ่เห็นแล้วดอกไม้ก็สิ หายไปค่อนข้างหลาย ดอกตัวนี้ดอกตัวนี้จ้ะพี่น้อง นี่ เขาเรียกว่าหูอะไรนะหูหู หูกระรอกหรือหูเอ้ยหูหูแพะ ถ้าเป็นภาษานอร์เวย์เขาก็จะเรียก อ่าอะไรนะเออเออระ เซาระเออระ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจ้ะ เนี่ยต้นนี้สิยังอยู่ตลอดทั้งปีสิบ่ตายจากไป ต้นนี้ก็ดอกก็เริ่มแบบว่า อ่าเหี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวถ้าหน้า winter เข้ามาเขาก็สิตายลงไปจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วก็ดอกลาเวนเดอร์ของอันนี้ของป้อมซ่าตัดไป เอ่อเฮ็ดชาแล้วก็ เอ่อเฮ็ดเอ่อน้ำมัน น้ำมันลาเวนเดอร์จ้ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งที่ป้อมซ่าตัดไปแล้วมันเขาสิอ่าโป่งยอดขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่ นั่นล่ะเหตุผลเป็นหยังเราคือจะต้องตัดดอกเอ่อลาเวนเดอร์เพราะว่าเราตัดไปแล้วแล้วเขาก็สิแตกพุ่มขึ้นมาใหม่จ้ะเป็นแบบนี้ บ่ต้องห่วงถึงเวลาเราก็ตัดของเขาไปเลยจ้ะ แล้วก็ ดอกไอ ดอกบัตเตอร์ฟลาย เหี่ยวไปแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ดอกเขาจะเหี่ยวไปแล้ว อันนี้ก็คือตายไปดอกลิลลี่ก็ ตายไปแล้ว ลิลลี่ของเราก็ตายไปก็ยัง บางอย่างก็ยัง หลงเหลืออยู่จ้ะอันนี้แคทมินป้อมซ่าตัดไปแล้วเขาเกิดขึ้นมาใหม่จ้ะ ตัดช่วงกลางเดือนสิงหา แล้วคนนี้เขาแตกพุ่มแล้วให้ดอกขึ้นมาใหม่ถ้า ถ้าคิดว่าตัดช่วงเดือน summer ก็ ช่วงกลางเดือน เอ้ยช่วงกลาง อ่ากลางกลาง summer กลาง summer เนี่ยเขาก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่ อันนี้ต้น เอ่อบลูเบอร์รี่ ลูกหมดแล้วเนี่ย มาเบิงมาเบิงฟังนี่บัดเท่นี่ ฟังนี่อันนี้ก็แคทมินป้อมซาตัดไปเรียบร้อยแล้วแคทมินจ้ะพี่น้องเนี่ย ตัดเป็นแบบนี้เขาก็สิมียอดที่โป่งขึ้นมาใหม่สังเกตเบิ่ง คือแบบว่าดอกไม้ช่วงนี้ยังบ่หลายแล้วจ้ะ ยังบ่หลาย เพราะว่ามันถึงช่วงใกล้สิ เข้าอ่า ถึงช่วงใกล้สิเข้าอิหยังล่ะ หน้าหนาวแล้วดอกไม้บางอย่างก็ ส่วนหลายครึ่งหนึ่งก็ตายไป อันนี้ก็ยังคงอยู่ ดอกที่สิเห็นได้ชัดคือ นี่ อันนี้ป้อมซ่าบ่รู้จักว่าชื่อหยังดอกงามงามจ้ะ เขาจะแตกพุ่มออกทุกปี แตกพุ่มออกทุกปีดอกที่สิเห็นได้ชัดคืออันนี้ ฮอเทนเซียหรือไฮเดรนเจีย อันนี้เป็นล่ามไฮเดรนเจียนี่ แล้วดอกเขาสิเปลี่ยนสี สังเกตเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ จากดอกสีขาวแล้วเขาสิค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถตัดแล้วไปเอ่อ เอ่อห้อยลงจ้ะแล้วก็ให้เขาแห้งแล้วเราก็ไปใส่แจกันได้อันนี้อันนี้ลมจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่หนาว นี่ แล้วก็นี่ที่ป้อมซ่าเฮ็ดไปก็คือ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ตรงนี้ ปูนดอกไฮเดรนเจียสีแดงเห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ นั่นสีแดงดอกอันนี้สิเริ่มขึ้นช่วงนี้ ช่วงสิหน้าหนาว ดอกอันนี้ อันนี้ดอก กุหลาบสีม่วงป้อมซ่าย้ายที่เพราะว่าที่แตะกอนของเขามันอยู่ ใต้ร่มไม้แล้วเอ่อ แดดบ่ส่องบ่ถึงเขาเขาก็เลยแบบเหมือนบ่เจริญเติบโตนี่ป้อมซ่าย้ายมาใหม่ ย้ายมาตรงนี้ใหม่ ตรงนี้ก็บ่มีหยังหลายเพราะว่าส่วนหลายมีแต่หินแล้วก็ก็หญ้าจ้ะ นี่ดอกอันนี้ที่ที่เขาขึ้นช่วงนี้ก็คือดอก ป้อมซ่าก็จักว่าชื่อหยังเด้อนี่ นี่เขาสิขึ้นเขาสิขึ้นช่วงนี้ดอกอันนี้สิขึ้น ช่วงนี้ล่ะเดือนกันยาตุลา เดือนกันยาตุลาอันนี้ดอกกุหลาบ ป้อมซ่าเฮ็ดให้เฮ็ดให้เขาใหม่แล้วก็ เขาแตกยอดใหม่เฮ็ดให้ใหม่คือหยังว่าติ อ่าใส่ กำจัดหญ้าเอาบักมาใส่แล้วก็ เอาไม้มาค้ำเขาไว้บ่ให้เขา โยกโคนสงสัยอาจสิต้องหาไม้แน่นๆมา มัดเขาไว้อีกรอบหนึ่งจ้ะ ต้นเขาโดนลมโดนลมพัด โคนเขารู้สึกว่าสิโยกจักหน่อย เดี๋ยวป้อมซ่าสิต้องไปหาไม้มาเพราะว่าเขาแตกพุ่มค่อนข้างสวยเลย เนี่ย ข้างล่างก็ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบดอกดอกกุหลาบข้างล่างก็ งามแล้วก็ป้อมซ่าก็ได้มาเฮ็ดวิธี ดูแลดอกกุหลาบหลังจากเขาเป็นดอกก็ตัดดอกที่เหี่ยวออกไปจ้ะแล้วก็ ยังคงเหลือดอกที่สดบานอยู่ให้ความสวยงามได้ต่อไป นี่ นี่เป็นสวนข้างบ้านเบิ่งบักแอปเปิลป้อมซ่าประเทศนี้ อันนี้เป็นปีที่สองที่ให้ลูก ให้ลูกให้ลูกค่อนข้าง ดีอยู่แต่ว่า มีแมงเจาะเป็นเพราะเหตุหยังป้อมซ่าบ่รู้ แล้วเบิ่งลูกนี่ใหญ่ ลูกนี่ข้างนี้โดนข้างที่โดนแดดก็ สวยอยู่แต่ข้างที่บ่โดนแดดเหมือนแมงจะเจาะปีนี้ก็ได้หลายกว่าปีที่แล้วอยู่ปีที่แล้วป้อมซ่าได้แค่สองลูก ปีนี้ได้ ก็ หลายลูกอยู่แต่ว่าโลนไปแน่โดนลม โดนลมพัดแล้วโดนไปแน่ อันนี้แอปเปิลอีกพันหนึ่ง ลูกเขา ลูกเขาเล็กกว่านี่ ลูกเล็กกว่าแต่ว่าก็ อ่าอร่อยคือกันคนละสายพันธุ์จ้ะ อันนี้จะให้ลูกหลายแต่ใบบ่ค่อยหลาย ใบของอ่า แอปเปิลจะบ่ค่อยดกแต่ลูกจะดก นี่ อันฝั่งนี้ที่ป้อมซ่าปลูกใส่กระถางเฮ็ดคลิปไปใหม่ๆแรกๆ อันนี้เขาออกดอกค่อนข้างดีเลยจ้ะ บางอย่างก็ตายไป อันนี้แม่นเหล็ก ถ้าบ้านเฮาก็สิคล้ายๆคาร์เนชั่นเนาะ คาร์เนชั่นที่เป็นดอกซ้อน ดอกก็ ถือว่าอันนี้ถือว่าอยู่ได้โดนอยู่ค่อนข้างอยู่ได้นาน ปลูกตั้งแต่ช่วงต้นเอ่อฤดูใบไม้ผลิ แล้วมาดูอันนี้ อันนี้ก็ให้กระถางช่อกระถางที่ใหญ่เบิ่งสีเขาจ้ะพี่น้อง สีสวยวะ นี่ ถ้าหมดถ้าหมดเดือนนี้แล้วก็ จะไม่ค่อยเหลือ ดอกไม้ให้เราชมเท่าไหร่ อันนี้ดอกกุหลาบของปอมซาดอกกุหลาบนี่สิออกจนถึงเดือนตุลาผมจ้ะพี่น้อง กุหลาบนี่อยู่ทนหนาวได้ พอสมควรแล้วหอมสีนี่โอ้ยปอมได้มาจ้ะ มีคนซื้อมาให้ปอมซา เป็นญาติกันเพิ่นซื้อมาให้ เนี่ย หอมมากสีนี้หอมหอมอีหลี ปลูกตอนแรกยังบ่ใหญ่ขนาดนี้อันนี้ใหญ่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ นี่ลาเวนเดอร์ป้อมซ่าอันนี้สิบ่ตัดแล้วเพราะว่า เอาไปเฮ็ดน้ำมันน้ำมันน่ะลาเวนเดอร์ก็ หลายขวดแล้วแล้วก็เอาไปเฮ็ดชาตากแห้งไว้เฮ็ดชาก็หลายแล้วป้อมซ่าก็เลยบ่ตัด รอตัดทีเดียว ตอนปีหน้าหรือบ่ซั้นก็ช่วง เอ่อช่วงอ่าสิ้นสุดฤดู summer อีกจักหน่อยก่อนจ้ะ ป้อมซ่าสิพามาเบิ่งผักคะน้าเด้อบัดนี้ นี่ คะน้าป้อมซ่าปลูก ปลูกค่อนข้าง ค่อนข้างสายแหน่จักหน่อยเดี๋ยวสิมาเก็บแล้วเอาไปผัดแบบว่าเฮ็ดอั่น ผัดอ่า คะน้าไฟแดงแบบผัดอ่อนๆต้นอ่อนๆมัน ผักบางส่วนก็ ตายไปอันนี้ของเมืองไทยอันนี้แรดิชจ้ะพี่น้อง ป้อมซ่าปลูกแรดิชสองประเภทอ่าประเภทแรกเป็นหัวเรียวอันนี้เป็นนี่เป็นหัวกลมๆ บ่รู้ว่าสิเป็นแบบใด ปลูกแรดิชปีแรกนี่ แล้วก็มาเบิ่งป้อมซ่าเฮ็ดอัน เอาพันธุ์ ผักชี ว่าสิเก็บเอาว่าสิเก็บเมล็ดพันธุ์มันจ้ะแต่บ่รู้สิได้บ่บุจ้ะพี่น้องเนี่ย เมล็ดพันธุ์ผักชีเราบ่ต้องซื้อเขานี่ป้อมซ่าบ่บ่เฮ็ดอิหยังกับเขาสิไว้ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์ อืมเมล็ดเขาเยอะเลย อันนี้เป็นผักกาดห่อ นี่ บ่ได้รดน้ำเขาแดดมาสองสามมื้อป้อมซ่าบ่ได้รดน้ำอันนี้ก็ต้นสตรอเบอรี่ ปลูก ช่วงเริ่มต้น ฤดูใบไม้ผลิก็ถือว่าโอเคต้นเขาเริ่มใหญ่จ้ะ ป้อมซ่าก็ใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อย นี่ ปีหน้าก็สิพืชขึ้นเต็มเลยบัดนี้ อันนี้ป้อมซ่าสิให้เบิ่งวิวนี่อากาศดีมาก ตะวันกำลังตกดินคิดฮอดบ้านพี่น้องจ้ะยามนี่ ทุกปีและปีป้อมซ่าคันยามช่วงสิเข้าอ่า ฤดูใบไม้ผลินี่ป้อมซ่าสิคิดฮอดบ้านมันเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวกำลังออกรวง สิรู้สึกว่าคิดฮอดบ้าน อันนี้ผักกะผักสลัดป้อมซ่าปลูก เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นฝนสิตกหนักป้อมซ่าก็เลยสิบ่รดน้ำก็มีแมงมากินนะจ๊ะพี่น้อง แมลง ก็บ่แม่นเชิงบ่แม่นทากดอกแต่ว่าคิดสิเป็นแมลงน่ะมากัดกินใบยามกลางคืน นี่อันนี้ก็ต้นโบตัน โบตันสีม่วง ซื้อมาต้นน้อยๆเดี๋ยวเขาก็ใหญ่จ้ะเลี้ยงไปเรื่อยๆใจเย็น แล้วก็มาเบิ่งต้นอัน ผักกาดป้อมซ่า อันนี้ผักกาดแบบนอร์เวย์กรอบมากกรอบกรอบจ้ะพี่น้องเนี่ย เด็ดไปกินทีละใบได้เลยเนี่ยกรอบมากแล้วก็บ่ได้ใส่สารอันนี้ก็บักอันมันสิคล้ายๆบักอือจ้ะพี่น้องนี่ คล้ายๆบักอือลูกเขาก็ มี ออกดอกแล้ว เป็นหมากแล้ว นี่ อื้อบักกะต้นส้งนั่นล่ะ เป็นกอ แล้วก็ดอกกุหลาบอันนี้ก็เริ่มร่วงโรยแล้วจ้า ดอกไม้ก็ยังขึ้นมาอยู่ เพราะว่าดอกกุหลาบเนี่ยเขาสิหมดดอก เอ่อ สายในจักหน่อยช่วงเดือน เอ่อ ตุลา ถ้าอากาศบ่ บ่ หนาวจนเกินไป ลมก็บ่พัดจนเกินไป แล้วก็นี่หมากองุ่นปอมซ่า องุ่นเขาก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่าต้องรอหลายปีหน่อย อันนั้นสีเขียว อันนี้สีม่วง สาม สี่ห้าปีพุ่นละ ถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ผลิตผล ได้กินลูกเขา อันนี้กุหลาบเลื่อยของปอมซ่า สีเหลือง กลิ่นหอม หอมมาก นี่ เสียแต่มันเลื่อยใส่อัน ใส่นี่ละแนงของปอมซ่า อันนี้สีขาว นี่ อันนี้สีขาว กุหลาบเลื่อยสีขาว อันนี้ก็หอมเหมือนกัน เดี๋ยวปอมซ่าสิพาไปเบื้องหน้าบ้านกับหลังบ้าน แดดดูดอกกุหลาบ สีแดงสวยมาก เด็ดไปทำชาจนบานไม่ทัน เบิ่ง งามบ่จ้ะพี่น้อง สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ข้างบ้าน สิพาไปเบื้องหน้าบ้านว่ามีดอกหยัง หลงเหลือแน่ อันนี้ที่ปอมซ่า ตัดไป สังเกตว่าเขาเห็นบ่ ถ้าพี่น้อง สังเกตเบิ่ง เขาจะแตก ยอดขึ้นมาแล้ว เนี่ยเขาบ่ต้องห่วง นี่ดอกอันนี้ดอกอัน กลาดิโอโลส นี่ เอาไปใส่แจกันยังขึ้นดอกอยู่ นี่ ดอกเขากำลังสิมาจ้ะ อันนี้ อันนี้เหี่ยวไป เหี่ยวไปแล้ว นี่ อันนี้หน้าบ้าน ทางเขาหน้าบ้านจ้ะ อ๋อ บางสีงามบ่ นี่ ทางเข้าหน้าบ้านก็ ตายไปแน่บางส่วน เท่าที่สังเกตเห็นนะ เพราะว่าป้อมซากอะจังสมมติดอกลาเวนเดอร์ป้อมซากอะ ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วเอาไปตากแห้งแล้วไปเฮ็ดชา นี่ ก็หน้าบ้านก็ เหลือไม่เยอะแล้ว เนี่ยดอกอันเนี้ยจ้ะพี่น้องมันมันออก สมมติมันออกอ่าเป็นดอกไม้อ่าฤดูเดียวช่วง summer เนาะ มันแห้งแบบนี้รู้ว่าป้อมทรายจังไดมันขึ้นมาเองก็เด็ดเอาแบบนี้ อันนี้คือดอกเขานะเนี่ยเออเมล็ดเขา เนี่ย เป็นเมล็ดเขาแล้วก็หว่านเขาก็หว่านลง เขาก็เอาอัน เนี่ย เมล็ดแห้งๆเขาเนี่ยก็หว่านลงหม้องเก่าให้เขาเกิด หรือเขาสิเอาไปหว่านลง อ่าหม้องอื่นก็ได้จ้ะเดี๋ยวปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่ นี่เขาก็ยังให้ความสวยโดยที่เราไม่ต้องปลูก ทุกปีมันก็ขึ้นเองทุกปีแต่ว่าเป็นดอกไม้ฤดูเดียว ไปดูหลังบ้านกัน เบิ่งกุหลาบของปอมซ่า อันนี้เป็นกุหลาบต้น สีชมพูดอกใหญ่มาก หอม อันนี้ก็เป็นกุหลาบเลื่อยของปอมซ่า ปีนี้ออกดอกนำบ่ทันเด็ดไปทำชา แต่ว่าบอกเลยจ้ะพี่น้องว่าชา ชาดอกกุหลาบได้ผลอีหลี ปอมซ่าเอาจากสวนของตัวเอง แล้วก็ผสมกับลาเวนเดอร์ แล้วก็ชา ชาของอ่า อ่า ของร้าน อันนี้ดอก ดอกไม้นี่ปอมซ่าก็เอาอันเก่าออก แล้วก็เอาดอกนี่มาปลูกใส่แทน อันนี้เขาก็ยังออกได้อยู่ช่วงกันยา ตุลา แล้วแต่ถ้าเขาโดนแดดเขาอาจสิออกเร็วกว่านี้ อยู่หลังบ้านกัน นี่นะ อันนี้ว่าเนี่ยอาจสิต้องเอาเขาในบ้านแล้วก็ไปปลูกไว้ในกระถาง เพราะว่าเขาเริ่มหนาวแล้ว นี่ หลังบ้าน กระดอกดาราปอมซ่าที่ ปลูกออกแค่ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง บ่ บ่รู้สาเหตุคือจั่งว่าเพียงคือออกแค่ดอกเดียว บ่มีช่อดอกออกเลย เนี่ย มีแค่ดอกเดียว ออกแค่ดอกเดียว แล้วอันนี้สะระแหน่ ออกดอกแล้ว เนี่ย แล้วก็นี่ดอกอัน คักตุส คักตุส ที่ปอมซ่า อ่า ปลูก ใส่กระถางเขาก็เริ่มใหญ่แน่จักหน่อย อันนี้ก็เหลืองแล้ว อ่า เขาอาจสิแตก แตกกิ่งก้านออกไปเนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็นู้น ดอกไม้ขอโทษหลายๆ จำชื่อบ่หวาดบ่ไหวจ้ะพี่น้อง จำชื่อบ่หมด อ่ะ นี่ แล้วก็มาเบิ่งดอกอะเพโทเนีย เพโทเนียพร้อมสาหดน้ำเมื่อวานนี่ ก็ซื่นขึ้นมาแน่ ต้องหดซุมื้อ อาจสิต้องเอาไปไว้ในบ้านบ่ให้เขาโดนลม ไว้ในบ้านกระจก อาจสินี่ เนี่ย แล้วก็ดอกกุหลาบข้างหลังบ้าน ดอกเขาเริ่มร่วงโรยไปแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยป้อมซ่าพามาเบิ่งสวนช่วงเดือนกันยาให้รู้ว่าเดือนกันยานี่ดอกไม้อีหยังที่ยังหลงเหลือแน่ แต่ที่เห็นเห็นที่ขึ้นมาชัดก็คือดอกเอ่อโฮเทนเซีย นี่โฮเทนเซียเป็นประเภทแบบนี้จ้ะพี่น้อง เขาจะขึ้นช่วงนี้ นี่ ช่วงนี้คือช่วงออกดอกของเขาเลยแหละ ออกดอก ออกดอกเอ่อซา ออกดอกซานี่ เขาก็สิให้ช่องช่อดอกสีเขาก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้คือออกดอกช้า ออกดอกเอ่อช่วงปลายฤดูร้อน แล้วก็พวกใบสีเขียวแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ คือเขาบ่ให้ดอก แต่ว่าสีเขายัง เขายังเล่นสีได้ ยังได้อีกนานอยู่ นี่ ข้างหน้าบ้านป้อมซ่าก็มีนี่ แล้วก็กุหลาบ กุหลาบก็ตามสไตล์เขาไปจนฮอดเดือนตุลา ถ้าอากาศแบบว่าบ่แย่จนเกินไป นี่ เนี่ยป้อมซ่ากับพามาเบิงเนี่ยอ้าวมาเบิงนี่ลืมไปนี่โฮเทนเซียอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ล่ามเหมือนกัน อันนี้ก็กราดิโอโลสกำลังแตก กำลังแตกช่อเห็นบ่พี่น้อง กำลังจะเป็นดอกเยอะเลย อันเนี้ยดอกอันเนี้ยกราดิโอโลสนะ อ่าสมมติเขาปลูกหัวหนึ่งปีนี้ปีหน้ามันก็สิแยกเป็นสองหัวมันสิแยก ได้หลายหัวจ้ะ เพราะว่า อ่ามันอาจจะเหมือนต้นหอม ที่แบบว่าขึ้นหลายๆหัวนี่แล้วก็ดอกอันนี้ก็ ลักษณะอันสิแตกต่างจากดอกข้างหน้าที่ป้อมให้ป้อมซ่าให้เบิ่ง ลักษณะกลีบดอกและลักษณะช่วงดอกเขาจะต่างกัน อันนี้ก็เปลี่ยนสีกันสังเกตเบิ่ง เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู นี่ เนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะป้อมซ่ากับพามาเบิ่งนี่ล่ะสวนช่วงเดือน อ่ากันยา สวนหลังฤดู อ่า summer ว่าเป็นแบบใดเนี่ย ยังคงสภาพสวยคือเก่าบ่นี่ล่ะป้อมซ่าก็ได้พามาเบิ่งแล้ว มันก็บ่สวยคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ ถือว่า ก็ยังหลงเหลือให้ได้ชวนชมกันอยู่ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ถือว่ายังออกดอกอยู่แต่ดอกเขาจะไม่ค่อยเด่น ถ้าเป็นดอกสีม่วงอ่ะจะเด่นแต่อันนี้สีขาวมันเลยจะบ่ค่อยเด่นจ้ะ นี่ผมสายเบิ่งมุมสูงจ้ะพี่น้องนี่ มุมสูงก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งจากระเบียง ของปอมซ่านี่ ถ้ามุมสูงมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนี่ แล้วเขามองไปก็จะเขียวแล้วก็มองขึ้นไปก็จะเห็น วิวข้างนั้น ตะวัน ใกล้จะตกดินนี่จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้าคลิปนี้ป้อมซ่าก็นี่ล่ะมาพาพี่น้องเบิ่ง สวนช่วงปลายฤดูร้อน อ่าสิเข้าฤดูใบไม้เอ่อใบไม้ร่วงแล้วจ้ะพี่น้องก็ดอกไม้ก็เหลือบ่หลายแล้วก็สีสันก็อ่าค่อยจางหายไปแน่ แต่ว่าช่วงเอ่อ summer แล้วก็ช่วงต้น ฤดูใบไม้ผลิก็สิงามแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็สิห่างหายไปแน่จ้ะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายอยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเออ สวนนี่มันยังสิสวยอยู่ตลอดทั้งปีบ่ซึ่งถ้าอยู่เอ่อนอร์เวย์นี่เป็นไปบ่ได้ที่มันจะสวยอยู่ตลอดทั้งปีจ้ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะว่าเออสวนเป็นแบบใดแน่ จ้ะคลิปนี้ก็ ป้อมซ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะแล้วก็อ่าว่าป้อมซ่าสิอ่าพาเฮ็ดอีหยังแหน่แล้วก็มาติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่านำเด้อจ้าแล้วก็มาพ้อกันคลิปหน้าว่าป้อมซ่าสิอ่ามีอีหยังมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า